ในวันนี้ที่สวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พณท่านพลเอกเปรม ติณสูลานนท์ ประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษ ประธานกรรมการมูลนิธิสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ เป็นประธานเปิดโครงการค่ายเยาวชนรักพงไพร เฉลิมพระเกียรติ 60 พรรษา สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี โดยมีดร.จิรายุ อิศรางกูร ณ อยุธยา เลขาธิการมูลนิธิ พร้อมด้วยหน่วยงานภาคี 12 หน่วยงาน ให้การต้อนรับ โดยโครงการค่ายเยาวชนรักพงไพรได้จัดต่อเนื่องเป็นปีที่ 3 ซึ่งได้รับการสนับสนุนจาก 12 หน่วยงาน ประกอบด้วย สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สำนักการศึกษากรุงเทพมหานคร กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช กรมป่าไม้ กรมตรวจบัญชีสหกรณ์ กรมพัฒนาที่ดิน กรมส่งเสริมการเกษตร กรมหม่อนไหม กรมส่งเสริมสหกรณ์ องค์การสวนสัตว์ และกลุ่มบริษัททูคอร์ปอเรชั่น เพื่อส่งเสริมให้เยาวชนไทยได้ซาบซึ้งในสถาบันพระมหากษัตริย์ และโครงการพระราชดำริต่างๆทั่วประเทศ
สมดังที่มีพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ท่านทรงเน้นมากนะครับว่า ขอให้สร้างคนดีก่อนที่จะสร้างคนเก่ง คนเก่งแต่ไม่ดี อาจจะเป็นโทษต่อชาติบ้านเมืองของเรา มากทีเดียว เพราะเขาอาจจะใช้ความเก่งไปในทางที่ไม่สมควรจะใช้ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือเยาวชน ที่เราจะต้องสร้างช่วยกันสร้าง ให้แกเป็นคนดีให้ได้ ไม่ว่าแกจะยากดีมีจนอย่างไรก็ตาม แต่ต้องเป็นคนดี
สำหรับในปี 2560 ได้คัดเลือกเยาวชนเข้าร่วมโครงการทั้งสิ้น 240 คน แบ่งออกเป็น 4 รุ่น รุ่นละ 60 คน ซึ่งหลักสูตรที่จะได้รับจากการเข้าค่ายตลอด 3 วัน 2 คืน เยาวชนที่เข้าร่วมโครงการจะได้ลงมือปฏิบัติจริง และสามารถนำความรู้ที่ได้กลับไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวัน นอกจากนี้จะคัดเลือกนักเรียนจากศูนย์ต่างๆ มาเข้าค่ายระดับประเทศ เพื่อเตรียมการนำเสนอผลงาน ในงานสีสันพันไม้ เทิดไท้บรมราชินีนาถ ปี 2560 รวมถึงคัดเลือกโรงเรียนและนักเรียนที่ผ่านการเข้าค่าย ในปีที่ 1 และ 2 ที่เป็นต้นแบบในการนำหลักสูตรค่ายไปใช้ในชีวิตประจำวัน ทำประโยชน์ให้สังคม และมีการขยายผลต่างๆอย่างต่อเนื่อง เพื่อรับรางวัลเกียรติคุณต่อไป